สวัสดีค่ะจอยนะคะ ก่อนมาทำเกษตร จอยก็เป็นเหมือนหลาย ๆ คนเลยค่ะทำงานประจำตื่นเช้า กลับบ้านค่ำใช้ชีวิตอยู่กับความเหนื่อยและความกดดัน จนวันหนึ่งจอยเริ่มถามตัวเองว่า นี่เรากำลังทำสิ่งที่เรารักจริง ๆ หรือแค่ทำเพื่อพออยู่รอด จากคำนั้นมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต จอยตัดสินใจเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็ก ๆ ที่เราชอบ คือการเลี้ยงสัตว์และอยู่กับธรรมชาติ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงหนอนนกและไก่ดำค่ะ เพราะจอยเห็นว่าหนอนนกและไก่ดำไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่มันคืออาหารสุขภาพที่มีคุณค่ามากๆ ทั้งโปรตีน วิตามิน และยังเป็นสิ่งที่ต้องการของตลาด จอยเริ่มจากการศึกษาด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูก ถามจากเกษตรรุ่นพี่ อ่านบทความ และที่สำคัญ ทดลองเลี้ยงเองค่ะ จากประสบการณ์ทั้งหมด จอยได้เรียนรู้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ การเลี้ยงให้รอด แต่คือการเลี้ยงให้เข้าใจ เข้าใจธรรมชาติของสัตว์ เข้าใจระบบของฟาร์ม และเข้าใจว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา ไก่แต่ละตัว สัตว์แต่ละชีวิต เขาก็สอนเรากลับเหมือนกันค่ะ เขาสอนให้เรารู้จักความอดทน ความรับผิดชอบ และความละเอียดในทุกขั้นตอน วันนี้ฟาร์มของจอยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากหนอนไม่กี่ขีด จากไก่ไม่กี่ตัว กลายเป็นฟาร์มที่ส่งจำหน่ายทั่วไทย และภูมิใจที่สุดคือ ได้แบ่งปันความรู้ ให้กับคนที่อยากเริ่มต้นเหมือนเราในวันนั้นสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นทำเกษตร หรือกำลังอยู่ในช่วงที่เหนื่อย จอยอยากบอกว่าเกษตรไม่มีคำว่าง่าย แต่ก็ไม่มีความว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกความพยายามจะกลายเป็นผลผลิตที่สวยงามเสมอ อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะนั่นคือครูที่ดีที่สุดของเรา วันนี้คุณปลูก วันหน้าคุณจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอน เพราะเกษตรไม่ใช่แค่อาชีพ แต่มันคือชีวิต และคือความภูมิใจของคนทำจริง ๆ ค่ะ